เอาบี้แล้วบี้เล่นแล้วเอา
อ้าวทำไม่ถูก
เอาบี้เล่นแล้ว
แหละมันหมดก็แล้วเนี่ย
เอานี่เอาอันใหม่
เลอะเทอะเละเทะแล้ว
อืม
มีเม็ดบอกวะ อ๋อไม่ไม่ไม่เอาสวยๆ
เอา
เออเออ
อันแน่ อันแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาสินั่นเลย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเลย
เออเอาเลย
อุ้ย
เอาเลย
อุ้ย
ถ้ากินจริงๆนะเราไม่ต้องอะ
อุ้ยอุ้ย
เอเอาเทียนออกให้เพื่อนอ่ะเห็นไหม
อ่ะอ่ะ เฮ้ย
ไม่ต้องกินนะอันเนี้ย
พอแล้ว
เออนั่นมันเป็นเทียน
สกปรก อืม
อืมอืมอืมไหนวางเงี้ยอ่ะ
เออ
นี่มีเม็ดอยู่
ไหน
อันนี้มีเม็ด
อ่ะ ไหนวะ
มันบี้เล่นแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหมลูก
พอแล้ว เมื่อกี้
เออบี้เล่นแล้ว
กินดิลูกเอาเข้าปาก
กัดเลย
อ้ำอ้ำ
อ้ำอ้ำ
อ้ำ
โอ้โอ้
เอาอ้ำแล้วอะ
โอ้ยโอ้ยจะหล่น
เออ
เล่นนะ
บี้เล่นแล้ว
เอามีมานั่งกับยายนี่
บี้เล่นอย่างเงี้ยกัดเงี้ยอ่ะ
กินเลยลูกเออนั่งกับยายก็ได้
อืม อืมอืม
ได้
อ้ำงำงำงำอ้ำงะ
นี่ไงนี่ไงทีนี้ ทีนี้ ทีนี้อ่ะ
เออ